ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Ark Mobile กับพี่การนะครับ ช่องเด็กมีฝันในโหมด Brutal นะครับ ก็วันนี้พิเศษสุดนะครับ พี่จะพาน้องๆมาฟาร์มเหล็กแบบเวอร์ชั่นใหม่นะ พี่รับรองว่าวิธีนี้จะบรรทุกได้แบบ คือรอบที่แล้วพี่น่าจะทำสถิติไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน มั้ง เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะจำไม่ได้อะแต่หมื่นหมื่นหน่อยๆอะวันเนี้ย พี่จะทำลายสถิติน้อง ด้วยวิธีใหม่ <laughs> พี่จะลองดูใช้ได้เปล่าปะ ไปลุยกันเลยฮะ ก็ขั้นแรกเดี๋ยวเราจะต้องจับไอ้เจ้า แองกิโลเนาะ ก็ตอนนี้พี่มีหนึ่งตัวและเพศผู้นะครับ นี่ แล้วก็ตอนนี้พี่เจอเลเวลสามร้อยเพศเมียนะครับ ก็พี่จะทำการจับเขาเลยนะครับ แต่ก่อนจะจับสัตว์ทุกครั้งนะครับ เหมือนเดิม เราต้องนอนก่อนนะครับ เพื่อให้ค่าหิวของเขาเหลือศูนย์เนาะ เวลาให้อาหารเขาจะได้แบบ กินเร็วๆนะครับ อ่า เอาละ ตอนนี้ก็มา มาเริ่มการจับกันเลยฮะ อืม ยิงเลย อือหือ พี่ได้ทำการแบบ เอานกยักษ์คีบเขาไปปล่อยในกรงตรงนู้นแล้วนะครับ อือหือ ไม่ยากนะฮะ เราก็ยิงไปเรื่อยๆเลยฮะ เขาเป็นเป้านิ่งของเราแล้ว ทุกอย่างได้โดนจัดแจงไปแล้วฮะ เอา หลับง่ายไปอีก เอา หลับง่ายเกิน ไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้นะเนี่ย โอ้ โอเค ใช่ไหม เออ หลับแล้วแหละ เนี่ย โอ้ หลับง่ายจัง โอเค ค่าหิวก็น่าจะเหลือศูนย์นี่ไงครับ ฮ่าฮ่า ค่าหิวเหลือศูนย์เห็นป่ะน้อง แบบนี้แค่ใส่ยาคูณสิบไป รอไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ จับได้แล้วครับ มาบ มาบ มาเลยแป๊บเดียว พี่บอกเลยเขากินรัวๆนะฮะ แต่ว่าเรา เอ๋ พี่ไม่มีอานเขาดิ เอาอานมาอันเดียวเนาะ อีอย่างพลาดเลย ก็เดี๋ยวเอาเป็น เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ บินไปทำอาน บินไปทำที่ขี่เขาก่อน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ดูก่อนครับที่เลเวลเท่าไหร่เนาะ ครับได้ที่เลเวล สามสิบหกเนาะ โอเค เดี๋ยวมาเขาคงตื่นเนาะ เดี๋ยวเราบินไปทำอานเขาก่อน ที่บ้านพักต่างอากาศของพี่ตรงนี้เนาะ ขออภัยนะฮะ พอดีเป็นหวัดนะครับเสียงเลยแบบแตกหน่อยเนาะ เฮ้ยเฮ้ยทีเล็กทีเล็ก เท่าไหร่เนี่ยอ๋อเวลเจ็ดสิบห้าฮะ นี่ราชินีของเราอยู่นี่ ให้เฝ้าหมู่บ้านพักต่างอากาศไว้เนาะ อันนี้จะเป็นบ้านพักเวลาเราแบบ บินมาหาวัตถุดิบแถวนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูฮะว่ามันใช้อะไรบ้างในการที่ จะต้องคราฟนะครับ อืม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  นี่มีอ่านกีก้าด้วย เอ่อจะต้องใช้ โอ้ขาดแค่ไฟเบอร์ครับ โอเคไม่ยากฮะ แป๊บเดียวฮะไฟเบอร์ โอเคเดี๋ยวพี่ใช้เคียวของพี่เกี่ยวเนาะ อีกร้อยเดียวเอง เดี๋ยวก็ได้แล้วร้อยเดียวครับน้องๆรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เราจะไปดูฮะมิติใหม่แห่งการฟาร์มเหล็กของพี่นะครับ พี่คำนวณไว้เนาะรอบเนี้ยอย่างต่ำต้องหมื่นห้านะ เออ ถามว่าทำไมพี่คิดว่าพี่ต้องได้หมื่นห้าหรอ คือพี่มีมิติใหม่ก็คือว่าพี่จะใช้การแบบคีบไปใส่หลังเนาะปกติถ้าเกิดเราเอาเหล็กอะเออเหล็กดิบอะใส่ไปในตัวของนกยักษ์ของเราอะน้ำหนักมันจะรับได้เต็มน้ำหนักก็คือว่า น้ำหนักมันจะแบบ เต็มเต็มอะเออมันทำให้สัตว์ของเรานั้น มีน้ำหนักตัวที่หนักเกินไปเนาะรอบที่แล้วพี่ลองเอาใส่ดูอะ มันใส่ได้แค่เออ เท่าไหร่วะ ใส่ได้แค่ สองพันเองมั้งน้อง เออประมาณสองพันน่ะ แล้ว เราก็ไม่สามารถแบกได้อีกแล้วอ่ะเพราะว่ามันหนักเกินไปเนาะ แต่รอบเนี้ย พี่รู้สึกว่าน่าจะได้ห้าพันนะครับโดยการเอา สัตว์ขึ้นไปขี่บนหลังเนาะ แล้วเราก็เรียกให้เขาบินตามเนาะ เดี๋ยวมาลองดูกันฮะว่าวิธีนี้จะ work หรือไม่นะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะไปฟาร์มข้างบนเนาะ อ่ะ น้องได้ที่ขี่เขามาแล้ว โอเค ส่วนเรื่องผสมพันธุ์เดี๋ยวค่อยเอาไปผสมที่บ้านนะครับ แต่วันนี้ขอบรรทุกเหล็กแบบ เกินพิกัดหน่อยอ๋อเอาชนิดว่า ตำรวจต้องตามจับเลยน้ำหนักเกิน <laughs> เดี๋ยวมาดูเอ้ยนี่เจ้าที่ขี่เจ้าแองกิโล โอเคไป ไปกันเลยน้องๆ ไปลุยกันโลด ขึ้นสู่พื้นที่ของเราครับ เอาละเดี๋ยวพี่จะทำการเรียกเขามาเลยเนาะ ระหว่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะเรียกไปที่นกยักษ์นะ ให้นกยักษ์เขาตามเราเนาะ โฟลวันมาฮะ โอเคไป ลุยน้องๆเอาที่นี่ละมั้ง น่าจะ อ่ะพี่เอาที่นี่แหละ เดี๋ยวเราจะเอานกยักษ์ของเราจอดไว้ตรงนี้เนาะ โอเค เอาละเราจะมาเริ่มการฟาร์มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ที่ขี่ให้กับเจ้าแองกิโลตัวนี้ก่อน โอเคน้ำหนักเจ้าแองกิโลนี่ไม่ใช่ปัญหานะครับ รับได้ห้าร้อยห้าสิบห้าเนาะตัวใหม่เดี๋ยวพี่จะยัดน้ำหนัก ให้น้องดูนะ เอาละครับตอนนี้ก็ อ่า เจ้าแองกิโลของพี่ก็เริ่มจะรับน้ำหนักไม่ไหวแบบสุดๆแองกิโลยังรับไหวอยู่นะครับแต่ว่า นกของพี่เริ่มจะรับไม่ไหวแล้วเนาะเพราะว่าพี่แบกเจ้า คิตตันมาด้วยนะเลยทำให้แบบ น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นหนักกว่าปกตินะครับ นี่ก็แต่พี่ก็จะพยายามยัดไปให้ถึงหมื่นนะครับ แต่ถ้าไม่ถึงพี่ก็จะเอาคิตตันทิ้งไปนิดหน่อยเนาะเพราะว่าเป้าหมายเรารอบนี้เรามา เอาเหล็กเนาะแต่พี่บอกเลยว่า มันก็ อืมคุ้มค่าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูเนาะ ว่าจะไปได้เท่าไหร่นะครับ ก็เมื่อกี้พี่ได้ฟาร์มไปหนึ่งตัวแล้วก็ไปถึงหนึ่งหมื่นแล้วนะครับ ขาดสี่ร้อย ก็เป้าหมายพี่ตั้งไว้สองหมื่นเนาะ สี่ร้อยก็ประมาณสองก้อนนะครับ มาดูกันนะครับป้องเอาละอีกก้อนเดียว มาดูฮะอึ๊บโอ้ยน้ำหนักเกินนี่ไงพี่ว่าแล้ว พี่คงต้องทิ้งคิตตันไปแล้วนะคิตตันแล้วแหละน้อง เอ่อแต่พี่จะทิ้งไม่หมดเนาะทิ้งสักสองร้อยเนาะเพราะว่าคิตตันหายากนะครับพี่จะต้องการเก็บ คิตตันออกไปด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเคลียร์เจ้าช้างตัวนี้ก่อนมันยืนเกะกะเนาะ โอเคฮะเรียบร้อยก็มา แองกิโลมพี่ตอนนี้มีพันเก้าเนาะทิ้งคิตตันไปสองร้อย โอเค แล้วก็เอาเหล็กไปแทนเนาะ ลองดูฮะว่านกเรายังบรรทุกไหวไหม ปึ๊บโอเคยังไหวอยู่น้อง แจ๋ว เอาละตอนนี้ คือเจ้าแองกิโลอ่ะต่อให้มันน้ำหนักเกินอ่ะถ้าเราใช้นกคีบแล้วก็ไปปล่อยตรงเหล็กแล้วเราก็ขึ้นไปขี่มันแล้วก็ใช้มันทุบหินทุบเหล็กนะครับ น้ำหนักมันก็จะยังยัดเข้าไปในตัวของมันได้นะตราบใดที่เราไม่หยิบออกมานะน้ำหนักก็จะอยู่แบบนี้นะครับ <laughs> ฮ่าฮ่า อ่ะแล้วก็มาดูนะครับว่าพี่จะใช้วิธีไหนในการที่ จะ แบกน้ำหนัก กลับไปนะครับพี่ก็จะให้น้องๆดูก่อนอ่า บอกเลยว่าถ้าเป็นเหล็กอย่างเดียวก็จะโคตรแบบได้มาโคตรเยอะนะแต่นี่พี่เอาคริสตัลมาด้วยเนาะก็ตัวนี้ก็จะมีเหล็ก หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นสามร้อย โน่นแล้วก็คริสตัลอีกสองร้อย ถ้าไม่มีคริสตัลนี่พี่บอกเลยได้ประมาณหมื่นกับอีกห้าร้อยเลยนะครับ มาดูตัวนี้ฮะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะพี่ก็เอาเหล็กใส่ไว้ หนึ่งหมื่น ก็คือคริสตัลสองร้อยใช้สูตรเดียวกันนะครับเป็นการอัดน้ำหนักเนาะน้ำหนักจริงๆของมันรับได้แค่ห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ แต่พี่ ใช้การคีบแล้วก็ไปวางแล้วก็โจมตีอัดน้ำหนักเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็พี่จะให้ดูอะไรนะครับ น้องสังเกตนะตัวนี้ หนึ่งหมื่นนะน้ำหนักเท่ากันกับตัวนี้นะครับ เจ้ากิโลเนาะตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นนะครับอ่ามาดูกันว่าเวลานกนักนกยักษ์เราคีบหนึ่งหมื่นอ่ะ คีบแองกิโลหนึ่งหมื่นอ่ะนะน้องเห็นปะ น้องเห็น น้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นของนกยักษ์ปะ เกือบเต็มอ่ะ นี่เกือบเต็มนะ แต่ถ้าสมมุติน้องๆไม่สมมุติดิพี่ก็แนะนำให้น้องๆนะครับทำแบบพี่เนาะทำแพลตฟอร์มออกมาแบบนี้นะครับ นะทำแพลตฟอร์มนกยักษ์ออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้น้อง ทำการคีบเจ้าแองกิโลนะที่มีน้ำหนักหนึ่งหมื่นนั้นอะมาใส่บนหลังของมัน แต่ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ตัวมันคีบเองนะ แล้วน้องดูน้ำหนักที่เราแบกสิครับ เป็นไง น้องดูน้ำหนักนกยักษ์ของเราดิ ในตัวแองกิโลมีหินหนึ่งหมื่นนะครับย้ำว่ามีหินหนึ่งหมื่นนะ เฮ้ยเป็นไงน้อง ส่วนนี้โอเคปะ น้องเห็นใช่ปะ ย้ำว่าน้ำหนักในตัวเจ้าแองกิโลมีอยู่หนึ่งหมื่นนะครับ อ่ามีหินอยู่หนึ่งหมื่นนะ อ่าเรามาดูเอาอีกตัวหนึ่งใส่ไป ตัวนี้อีกหนึ่งหมื่นเท่ากับว่าเราจะแบกได้สองหมื่นถูกปะ นี่เรามีแองกิโลสองตัวนะ ตัวละหมื่นนะครับ อ่ะ ไปดูกันว่าถ้าเราใส่ไว้ สองหมื่น นกของเราจะไหวไหม มาดูกันทึบ หนึ่งหมื่นนะครับ หนึ่งหมื่นนะครับ มาดูน้ำหนักฮะ มาดูน้ำหนักว่านกของเราจะแบกไหวไหม โอ้ยกระโดดไม่ออกกระโดดไม่ออกเอาไหมไหม ไอเสื้อตัวละครพี่ที่มันขาดไปนี่คือ อยู่ดีๆมันบั๊กนะครับ นี่เป็นไงน้องๆฮะ สองตัวน้ำหนักหนึ่งหมื่น ย้ำว่าหนึ่งหมื่น <laughs> น้องดูน้ำหนักนกตียังบินฉิวอยู่เลยเป็นไง สองหมื่นน่ะน้อง อีกตัวหนึ่งยังไหวเลยแบกน้ำหนักได้สามหมื่นสบายๆอ่ะถ้ามีแองกิโลอีกตัวนะ พี่บอกเลยเป็นไง สองหมื่นเอาเรื่องไหมเอาเรื่องไหม แบกแองกิโลได้ สองหมื่นอะน้องต่อรอบอะ เป็นไง แต่ถ้าเราเอาเหล็กอะออกมาจากตัวเจ้าแองกิโลอะแล้วไปใส่นกยักษ์อะพี่พูดเลยครับ ได้ไม่เกิน สามพันฮะนกยักษ์แบกไม่ไหวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> บอกเลยเป็นไงน้องวิธีนี้แจ๋วไหม แจ๋วจัดเลยดูกลับบ้านกันน้องได้เหล็กสองหมื่นแล้ว <laughs> เป็นไง วิธีของพี่โอเคปะ เอ้ยสองหมื่นสบายสบายน้องกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ไง เป็นการ ประยุกต์ใช้ที่พี่บอกเลยว่าโคตรดี <laughs> แบกน้ำหนักครั้งละสองหมื่นนะน้อง แต่ว่าอาจจะต้องลำบากตรงที่ต้องใช้นกในการแบกเนาะ หมายหมายความว่าต้องใช้นกสองตัวนะครับอีกหนึ่งตัวคีบแล้วก็เอาไปปล่อยบนหลังเจ้าแพลตฟอร์มนะครับน้ำหนักมันจะโดนหารออกไปครึ่งหนึ่งเลยนะ เป็นไง ดีปะล่ะ ฟาร์มรอบละสองหมื่นนะน้องๆทำได้ปะ <laughs> มันสามารถทำได้อีกนะสามหมื่นก็ไหวนะพี่บอกเลยถ้ามีแองกิโลอีกหนึ่งตัวเนาะ แต่พี่เอาแค่นี้แหละสองตัวพี่จะไปผสมพันธุ์นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวให้พี่ผสมพันธุ์แองกิโลสองตัวนี้เรามีลูกของมันออกมาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำดูนะฮะว่าสามหมื่นจะแบกไหวไหมเพราะว่าเราจะมีแองกิโลสามตัวนะครับตอนนี้มีสองเนาะ <laughs> พี่บอกเลยบันเทิงแบกรอบละสามหมื่นนี่พี่บอกเลยว่าโอ้โหเกินไป พี่บอกเลยแค่สองหมื่นกว่านี่ก็โอ้โห สุดๆแล้วคิดดูถ้าพี่เอาคิตตันออกอ่ะ มันจะได้ประมาณสักพันหนึ่งสองพันเลยนะคิตตันที่เอามาเนี่ย เพราะแองกิโลมันจะหารแค่น้ำหนักของเหล็กนะไม่หารน้ำหนักคิตตันนะครับน้องๆบอกเลยว่าน้องๆจะสามารถแบกแบบ จะพูดว่าไงอ่ะโคตรจะแบกอ่ะเออ แบกแบบ สุดๆอ่ะ มามาดูข้อสรุปกันฮะ สามหมื่นนะน้อง ไม่อยากจะพูด <laughs> สามหมื่นอ่ะ เออโหดจัดประหลัดบอก โอเคฮะ โหดจัดประหลัดบอก ประหลัดลาออกยังบอกว่าโหดจัดเลย <laughs> พี่บอกเลยโหดเกิน ก็มาเดี๋ยวเราจะเอาเหล็กมาใส่เตาเตาเผากันเนาะ โอ้ยพี่นี่อย่างชอบเลยน้อง โอเค ก็วิธีเอาเหล็กเข้าเตาเผาของพี่ก็จะใช้วิธีการโยนลงไปเนาะ นี่พี่จะปรับเป็นมุมมองที่หนึ่งนะครับแล้วก็เล็งในจุดที่เราจะโยนลงไปเนาะ แล้วก็โยนลงไปเลย อ๋อพี่แนะนำนะครับกันบั๊กเหล็กหายเนาะบางทีเดี๋ยวมันจะบั๊กจมหายไปให้เราเซฟก่อนนะครับ อ่าจะได้ไม่มีอะไรแบบผิดพลาดเนาะเพราะของเรามีเยอะแล้วนะ หามาได้ตั้งสองหมื่นนะ ถ้าจะปล่อยให้มันบั๊กหรือว่าผิดพลาดอะไรมันก็เสียดายเนาะ save ไปก่อนนะชัวร์ๆอ่ะ เอาละมาทำการโยนลงไปเลยฮะ drop ไปเลยปึ๊บไปแล้วครับ ปึ๊บไปนะฮะ ปึ๊บไปนะฮะ โอเคสองหมื่นกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคเล็งฮะ แล้วก็โยนลงไปเลยฮะ ปึ๊บ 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 มา มาดูกันฮะว่าเหล็กของพี่จะมีเท่าไหร่นะครับ ประมาณ สองหมื่นสองพัน เนาะ โอเคเดี๋ยวเก็บให้หมดเลยปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไงน้อง โอเคไหม <laughs> สองหมื่นกว่าน้องสองหมื่นห้าร้อยอุ้ยอุ้ย ลองโยนวิธีนี้ดิ โยนไปปึ้ง มันเด้งกลับมาฮะโอเคเดี๋ยวโยนไป บัง ปัง โยนไปรัวๆฮะ โอเค สองหมื่นห้าร้อยนะครับ นี่เป็นไงน้องๆแจ๋วไหม แจ๋วไหม สองหมื่นพันสองหมื่นสองสามหมื่นพี่บอกเลยฟาร์มได้สบายนะ สูตรของพี่เนี่ยพี่พูดเลย ถ้ามีแองกิโลเนี่ยอัดไปเลยตัวละหมื่น พี่บอกเลย สบายสบายฮะ แล้วนกยักษ์ของเราน่าจะแบกได้ตัวละสามหมื่นอ่ะ โอเคเราจะยืนตรงนี้นะครับ เอาคิดตันใส่เครื่องนี้ อ่า แล้วก็เอาเหล็กใส่นี่โอ้โหน้องดูดิ สองหมื่นนะน้อง <laughs> สองหมื่นนะพอไหม ใส่เตานี้ โอ้โหบอกเลยว่า พอเถอะโคตรเยอะ หลอมไม่เตาละหมื่นอะ เตาไม่พอใส่น้องดูดิ โอ้โหเดี๋ยวใส่ไปข้างล่างก่อน ก็เอาละครับ อี พี นี้ก็ของ ก็คงต้องจากกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็นี่นะครับวิธีฟาร์มเหล็กของพี่เป็นไงน้องโหดไหม รอบละสองหมื่นทำลายสถิติเนาะแล้วก็พี่ย้ำไว้เลยว่าถ้ามีแองกิโลอีกหนึ่งตัวนะ สามหมื่นก็ไหวน้อง พี่บอกเลย สามหมื่นไหวพูดเลย สามหมื่นนี่สบายสบายอะ่ะ โคตรโหดอ่ะ โอเคครับ อี พี นี้ก็ขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยเนาะ ก็ อี พี นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายก่อน เดี๋ยวให้ตัวละครบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ